อังกะลุง เครื่องดนตรีที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์แห่งเสียงไม้ไผ่ เสียงที่สะท้อนภูมิปัญญา และความร่วมมือของผู้บรรเลง ปัจจุบัน อังกะลุงยังคงมีบทบาทสำคัญ ทั้งในด้านการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม และกิจกรรมชุมชน แต่ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนไป การเรียนรู้อังกะลุงในห้องเรียนก็เผชิญกับความท้าทาย ทั้งด้านสื่อการสอน และแรงจูงใจของผู้เรียน จึงเป็นที่มาของแนวคิดในการพัฒนา สื่อมัลติมีเดียอังกะลุงไทย เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง อย่างสนุกและเข้าใจง่ายขึ้น
จากการสำรวจพบว่าสื่อการเรียนรู้อังกะลุงที่มีอยู่ยังไม่ครอบคลุม เด็กๆต้องพึ่งพาครูมากเกินไป ทำให้การเรียนรู้ไม่ต่อเนื่อง และขาดแรงจูงใจที่จะฝึกด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม การเรียนรู้ดนตรีไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในห้องเรียน ผู้เรียนสามารถฝึกและเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อมัลติมีเดียที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงได้ทุกที่
เบื้องหลังของสื่อนี้ คณะผู้วิจัยประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวธัญญาวดี พิริยาธร สอง นายปัฐพงษ์เรืองสว่าง สาม นางสาวปาริฉัตรรอดพวง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรทมน่วมสิริ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
คณะผู้วิจัยมีจุดประสงค์ในการสร้างสื่อหลัก สี่ ประการ คือ หนึ่ง พัฒนาสื่อมัลติมีเดียอังกะลุงไทย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สอง เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอังกะลุงไทย ก่อนและหลังการเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดีย สาม เปรียบเทียบทักษะการบรรเลงอังกะลุงไทย ก่อนและหลังการเรียนด้วยสื่อมัลติมีเดีย สี่ ศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนต่อสื่อมัลติมีเดียอังกะลุงไทย
เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์เหล่านี้ ทีมวิจัยจึงร่วมกันทำงานอย่างเป็นขั้นตอน เริ่มจากการหาข้อมูล และศึกษาวรรณกรรมเกี่ยวกับอังกะลุง การวางโครงสร้างและออกแบบสื่อมัลติมีเดียอย่างรอบคอบ จากนั้นจึงอัดเสียงอังกะลุง จัดภาพประกอบ และลงพื้นที่ทดลองใช้งานจริง ทำให้สื่อพร้อมใช้งานสำหรับผู้เรียนทุกคน
เมื่อสื่อพร้อม เราได้นำไปทดลองใช้จริงกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ที่โรงเรียนวัดกลางคลองสาม เด็กๆ ต่างตื่นเต้นที่ได้ลองเรียนด้วยตัวเองผ่านสื่อใหม่นี้
สื่อการสอนนี้จะช่วยครูได้ยังไงบ้างคะ
ก็ช่วยได้เยอะอยู่ในเรื่องของจังหวะทำนองโน้ตเนาะการเล่นโน้ตในในรูปแบบของสื่อการสอนเนี่ยถือว่าดีเลยครับเด็กที่ไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้เล่น ก็ดูโน้ตปุ๊บแล้วก็สามารถทำตามได้ ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะ แล้วก็เป็นสื่อที่ทำให้เด็กเนี่ยสนใจ ที่จะมองที่จะดู แล้วก็ทำออกมา
สื่อนี้ไม่เพียงช่วยอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมไทยเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนเข้าถึงดนตรีอังกะลุงอย่างเท่าเทียม ทำให้ทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ดนตรีอังกะลุงได้อย่างเต็มที่ ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ สำหรับการเผยแพร่ สื่อถูกนำขึ้นบนช่องทาง YouTube ของสาขาวิชาดนตรีไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้เรียนสามารถค้นหาชื่อช่องในแถบค้นหาของ YouTube แล้วเข้าเพลย์ลิสต์สื่อการเรียนรู้อังกะลุง ซึ่งจัดเรียงเนื้อหาอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่พื้นฐานการเขย่าและการเรียนรู้โน้ต ไปจนถึงการบรรเลงร่วมวง ผลการประเมินพบว่า นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า และมีความพึงพอใจในระดับดีมาก สื่อมัลติมีเดียอังกะลุงไทย อาจเป็นเพียงสื่อเล็กๆ แต่เป็นก้าวเล็กที่ช่วยต่อยอดดนตรีไทย ให้เดินไปพร้อมกับยุคดิจิทัล และสืบสานเสียงไม้ไผ่ ให้ก้องอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ต่อไป